แต่เรื่องอาการนิ่วนะพี่ไม่รู้ตัวมาก่อนว่าพี่เป็น จนพี่ว่าพี่ปวดหลังอะ ปวดหลังแบบเหงื่อออกทั้งตัวเลยอะแบบไม่เคยเป็นมาก่อนอะ ไปกับเจ้านายแต่พี่ขับรถเป็นหลัก แล้วทำให้อั้นฉี่บ่อยเพราะว่าหาที่ฉี่ไม่ได้เพราะอยู่บนรถอาจจะส่งผลเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะ หมอให้กินพาราแต่มันเอาไม่อยู่พอ admit เสร็จเขาก็ฉีดมอร์ฟีน ฉีดทั้งหมด 5 เข็ม นอนโรงพยาบาล 3 วัน ผลของหมอโรงพยาบาลแรกในไตข้างซ้ายเรามีนิ่วเยอะหลายเม็ดข้างขวาเนี่ยก็มีปริมาณหนึ่งแล้วทีเนี้ยมันไม่ตรงกับโรงพยาบาลที่ 2 ที่เราไปโรงพยาบาลที่2อ่ะใช้ระบบ MRI เข้าอุโมงค์อ่ะผมก็เลยถามเจ้าหน้าที่บอกทำไมนานจังเขาบอกอ๋อพี่มันไม่ตรงกับโรงพยาบาลแรกทำไมโรงพยาบาลแรกส่งผลมามันเยอะของเราเนี่ยตรวจแล้วมันน้อยกว่าโรงพยาบาลแรกแล้วช่วง 50 วันนั้นอ่ะผมก็มากินนี่แหละธนาธรนะประมาณ 2 ขวดพออาทิตย์ที่ 2 มันเริ่มฉี่ออกมาแล้วมีก้อนนิ่วหลังจากนั้นมันก็ไม่มีอาการอะไรก็หายอาการปวดท้องก็ไม่มีไม่ต้องผ่าไม่ต้องอะไรเจอก้อนใหญ่สุดก็ไม่ถึงเซนแล้วกินธนาธรเงี้ยถ้ากินบ่อยๆอ่ะเผลอๆเดี๋ยวก็หมดไปเองนะ ก็มีญาตินี่แหละเขาก็เอาไปให้เรากินเลยแล้วมันเป็นสมุนไพรอ่ะแล้วอีกอย่างอ่ะข้างกล่องมันเขียนเลยมีอย.ถ้าอย.อนุมัติอ่ะไงก็ปลอดภัยไม่งั้นอย.เขาไม่อนุญาตหรอกหลังจากนั้นมันก็ไม่มีอาการอะไรก็หายอาการปวดท้องก็ไม่มี ประมาณเดือนกว่าๆขวดที่2ละก่อนที่ผมจะไปเข้า MRI อ่ะประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะที่ก้อนนิ่วมันหลุดออกมาสำหรับคนที่เจอปัญหาไปรักษากับแพทย์แผนปัจจุบันอ่ะก็ให้รักษาไปแล้วก็เอาสมุนไพรตัวนี้เข้ามาเสริมผลเสียต่อร่างกายมันก็ไม่มีเพราะมันเป็นสมุนไพรจริงๆอ่ะ ยิ่งของธนาธรนี่เป็นอะไรนะสกัดเย็นช่วยได้หลายโรคยังไม่มีอาการนะเรากินป้องกันแต่ถ้ามันไปเจออาการหนึ่งผมเนี่ยมันช่วยให้ขับก้อนนิ่วออกมาเลยอ่ะ